สวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ คิดถึงนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้เรามาเดินดูท่าน้ำวัด บางช้างใต้นะคะ อืม วันนี้น้องจะเยอะนิดนึงนะคะผักตบชวาจะเยอะแยะนะคะวันนี้ วันนี้บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เมื่อเช้าก็ตกมานิดนึง คืออะไรคะ ป้ายอะไรเอ่ย เดี๋ยวอ่านดูก่อนนะคะ เขาเพิ่งจะมาติดไม่นานนี่เองนะคะ อ๋อ เกี่ยวกับเรือนะคะ อืม บรรยากาศโดยรอบนะคะ มืดครึ้มมาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศเลิศเลอเปอร์เซอร์นะคะ บรรยากาศโอ้โห ครึ้มมาแล้วค่ะ บรรยากาศฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นยัง สว่างอยู่นะคะ แต่ฝั่งฝั่งนี้เริ่มเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหม เริ่มเขียวมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ดูมืดตึ๊ดตื้อแล้ว บรรยากาศดีดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ น้องผักตบก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ใส่น้ำเยอะนะคะเมื่อเช้า นี่เรามาถ่ายตอนสายๆ ตอนน้ำผ่อนรถก็น้องผักตบก็เลยเกาะอยู่ตรงนี้นะคะ เลยลงน้ำไม่ได้นะคะท่านผู้ชม บรรยากาศของเรา ฝั่งนู้นหนุ่มๆเขาทำอะไรกันไม่รู้นะคะท่านผู้ชม ชุบชุบแวบ วันนี้พามาชมวิว แม่น้ำท่าจีนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชมบรรยากาศกันนะคะ เห็นไหม บรรยากาศสายๆนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ โอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดติดตาม YouTube น้องใหม่โยจีวอนชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ